สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลครับต้องบอกว่าโอ้โหอาเซียนนี่เล่นใหญ่มากนะครับสำหรับรายการใหม่ล่าสุดแกะกล่องอย่างฟีฟ่าอาเซียนคัพซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าการแข่งขันในรายการนี้เนี่ยก็ตอนแรกมีข่าวว่าจะเชิญเอาทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยมาเล่นด้วยนะครับใน Southeast Asia ครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเวียดนามครับตีข่าวโอ้โหใหญ่เกินเบอร์จริงๆครับบอกว่าจะเอาบราซิลเนี่ยเข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้เจอกับเวียดนามไปเลยเจอกับไทยไปเลยเจอกับอินโดนีเซียไปเลยนะครับในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ประธานาธิบดีลูอิสนะครับอินาซิโอลูดาดาซิวาของบราซิลบอกว่าประเทศนี้กำลังพัฒนาเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเขาบอกว่าได้รับความสนใจจากสื่อระดับภูมิภาคระดับนานาชาติอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าหนังสือในบราซิลเนี่ยหนังสือพิมพ์นะครับ โกลโบนะครับยังรายงานเหตุการณ์นี้ด้วยเน้นว่าบราซิลเนี่ยมุ่งจะเป็นสมาชิกอย่างเป็นทางการของสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สิ่งนี้ทำให้เกิดข่าวลือว่าบราซิลจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชั้นนำของอาเซียนในเร็วๆนี้รวมถึงการแข่งขันฟีฟ่าอาเซียนคัพซึ่งจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่าในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบเจ็ดคืออาจจะนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นข่าวหรือว่าอาจจะมาร่วมการแข่งขันในครั้งแรกเพื่อเป็นสีสันให้กับทัวร์นาเมนต์นะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกทางเวียดนามเนี่ยเปิดเผยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ใช่เรื่องที่ confirm แล้วนะครับแต่ทฤษฎีนี้เนี่ยถ้าดูจากความเป็นจริงแล้วโอ้โหมันจะเป็นไปได้ยังไงครับบราซิลอยู่นู่นอาเซียนอยู่นี่และมิหนำซ้ำครับทางบราซิลเขายังเป็นสมาชิกของสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้นะครับคอมเมมโบและก็แข่งขันในลีกสำคัญโคปาอเมริกาคือโอ้โหถ้าดูแล้วจะมาเล่นฝั่งนี้แบบประจำเนี่ยเป็นไปแทบจะยากมากเลยและนี่แชมป์บอลโลกถึงมาแล้วเนี่ยนะครับจะโดนกันทีมละกี่ลูกอะครับบอกได้เลยว่าให้ไปขนโคตรลูกครึ่งมาเจอบราซิลไปเนี่ยก็มีช็อกเหมือนกันนะเออนะครับหรือถ้ามองอีกมุมหนึ่งว่าโอเคอาจจะมาเป็นสีสันให้กับการแข่งขันในโซนนี้เนี่ยไม่แน่อาจจะอยากเปิดตลาดนักฟุตบอลบราซิลอาจจะไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะเป็น ยู ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยอันเนี้ยไม่แน่นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเป็นฟีฟ่ารับรองมันต้องชุดใหญ่ไงแต่จะส่งใครมาก็ว่ากันไปแต่ว่าต้องมาในนามชุดใหญ่ถ้าส่งชุดเล็กมาแล้วแพ้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าแต้มหายเยอะนะใน ฟีฟ่า World Ranking อะแต่ก็ว่ากันไปนะครับทฤษฎีนี้ทางเวียดนามเป็นคนตีข่าวนะไม่ใช่ข่าวจากไทย แล้วก็เป็นไปได้ยากเหลือเกินนะครับแหมมองไม่เห็นทิศทางเลยมันจะมาได้ยังไงนะครับขณะเดียวกันครับ เอ เอฟ เอฟ เนี่ยเราก็มีสมาชิกเนี่ยตอนนี้ สิบสอง ชาตินะครับเวียดนามไทยบรูไนติมอร์นะครับลาวพม่าสิงคโปร์มาเลอินโดกัมพูชาฟิลิปปินส์และออสเตรเลียนะครับอย่างไรก็ตามออสเตรเลียไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันนะใน เอ เอฟ เอฟ แล้วปัจจุบันเนี่ยตามที่เขามีการเปิดเผยเนี่ยก็จะแข่งกันนะครับยกเว้นทางด้านของออสเตรเลียแต่คราวถัดไปเนี่ยที่เป็นฟีฟ่าอาเซียนคัพเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าจะมีทีมไหนมาเพิ่มเติมแต่มันไม่ได้เหมือนเดิมอยู่แล้วมันต้องมีทีมเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ยกระดับฟีฟ่านะครับเพราะว่าประธานฟีฟ่าเขาก็มาเปิดเองนะครับซึ่งการจัดการแข่งขันฟีฟ่าเดย์ก็จะลงล็อกสอดคล้องพอดีหมายความว่าคู่แข่งเนี่ยที่จะเข้ามาก็สามารถมาได้แบบ full team มาได้แบบเต็มที่นะครับหรือจะมาลองหรือใดๆก็แล้วแต่ในการแข่งขันครั้งนั้นๆนะครับส่วนทีมชาติไทยของเรานะครับในการแข่งขันเนี่ยที่นอกเหนือจากอาเซียนก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วนะอีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเองเนี่ยนะครับก็จะลงสนามเจอกับสิงคโปร์แล้วก็เจอกับศรีลังกานะครับทางศรีลังกาเองเนี่ยไม่ยอมง่ายๆนะถ้าดูจากตารางคะแนนอาเซียนแล้วเนี่ยต้องบอกนะครับว่าทีมชาติไทยของเราครับอยู่ในอันดับสอง เก้าแต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานนะของเราประตูได้เสียบวกหกแต่ว่า head to head เติร์กดีกว่าไงนะเขาชนะเราไปก่อนก็ต้องมารอลุ้นในบ้านแหละแต่ต้องเอาชนะศรีลังกาให้ได้ก่อนนะครับถึงจะไปหวังกับเติร์กได้นั่นเองนะครับซึ่งทางศรีลังกาล่าสุดเลยครับเล็งคว้าตัวโจนาธานคาร์สันลูกครึ่งสวีเดนลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด คือทีมชาติศรีลังกาเนี่ยเขาก็เอาลูกครึ่งเอาคนที่อยู่ต่างประเทศกลับมาเลยเพราะว่าเขาจะมีลีกอะไรใหญ่โตนี่คงเป็นไปได้ยากนะครับเขาบอกว่ากำลังเร่งเจรจาเพื่อคว้าตัวโจนาธานคาร์สันกองหลังลูกครึ่งสวีเดนวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากสโมสรฮัมมัมบี้เสริมทัพก่อนลงสนามสองนัดสุดท้ายเป็นตัวชี้ชะตาในการเข้ารอบฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด ศรีลังกาครับก็เนี่ยแหละต้องบอกว่าอยู่ในอันดับสามมีหกแต้มเขาก็ยังหวังอยู่เจอกับทีมชาติไทยนัดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับทางด้านของไชนีสไทเปก็กะว่าทีมชาติไทยกับเติร์กเนี่ยคงจะต้องวัดกันนะครับในนัดสุดท้ายอยู่แล้วซึ่งสองนัดนี้นะครับสำหรับทั้งสามทีมเนี่ยก็เป็นการชี้ชะตาจะได้เข้ารอบหรือเปล่านะครับใครใครชนะสองนัดก็แน่นอนแล้วครับระหว่างเติร์กกับไทยนี่ก็ได้เข้ารอบนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโจนาธานคาร์สันจะเดินทางมารับใช้ทีมชาติศรีลังกานะครับแล้วก็สมาคมฟุตบอลกำลังเจรจานะครับเพื่อเอาเข้าเสริมทีมให้ได้สำหรับประวัติของนักเตะคนนี้เกิดที่เมืองคลาสโกกานะครับประเทศสวีเดนเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กกับ ฮันวิลเคิลนะครับก่อนเข้าสู่ระบบเยาวชนของเยอร์การ์เด้นและก็เริ่มต้นอาชีพกับ เอฟ ซี Stockholm แซนไวเคน ไอ เอฟ และก็อีกหลายทีมเลยนะครับจนกระทั่งมาฮัมมาบี้แล้วก็เล่นในระดับอาชีพไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ เกม โอ้โหทำห้าประตูนะครับโดยคุณแม่เป็นชาวศรีลังกาและคุณพ่อชาวสวีเดนทำให้สามารถเล่นให้กับทีมชาติศรีลังกาได้ก่อนเจอไทยเนี่ยเขาบอกว่าทำเอกสารให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาเล่นให้เจอกับไทยอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเก่งหรือเปล่าแต่ว่าของไทยก็ต้องรอเหมือนกันว่าเก่งหรือเปล่านะครับจู๊ดสุนทรัพย์เบลครับการเล่นให้ทีมชาติไทยในเดือนพฤศจิกาเนี่ยจริงๆคือเป้าหมายนะครับทางสมาคมเนี่ยได้มีการพูดถึงตรงนี้แต่ล่าสุดไม่การันตีนะว่าจะได้เล่นหรือเปล่าเพราะเอกสารไม่เรียบร้อยแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะเป็นนักเตะซึ่งย้ายมาจากสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับนอกจากนั้นครับจู๊ดเบลไม่เคยขึ้นทะเบียน เอ เอฟ ซี นะไม่เคยเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้เวลามากกว่าปกตินะครับเจ็ดวัน ทีมชาติไทยมีโปรแกรมนะครับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยก็ต่อด้วยเจอกับศรีลังกาในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดที่ ห้า วันที่ สิบแปด พยนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีนักเตะลูกครึ่งคนอื่นๆเนี่ยทยอยตามกันเข้ามาอีกเยอะนะก็หวังว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งที่หวังผลได้เลยมาแล้วช่วยได้เลยนะหรือว่า top top อยู่ลีก top top ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าอยู่ลีกล่างๆก็ต้องเอามาปรับกันอีกนะครับอ่ามาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของผู้ตัดสินกรรมการไทยเนี่ยโอ้เห็นแล้วปวดหัวนะครับล่าสุดคุณมิติ ติยไพรัตน์เนี่ยขอยืนยันว่าการแจกใบแดงและเหตุผลในการแจกใบแดงเป็นข้อมูลเท็จเอ้าโกหกเหรอเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับสำหรับการรายงานการควบคุมผู้ตัดสินเนี่ยต่อคณะกรรมการในเหตุการณ์สำคัญและเป็นที่กังขาควรได้รับการตรวจสอบและสืบสวนให้ครบทั้งผู้เสียหายและคู่กรณี การตัดสินและก็ให้โทษโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวเป็นการละเมิดหลักจริยธรรมและหลักยุติธรรมของผู้ตัดสินหรือไม่และอีกข้อหนึ่งนะครับผู้ตัดสินเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยสั่งให้ผู้ตัดสินแจกแดงได้เหรอครับผมหวังว่าเรื่องเหล่านี้จะเป็นบรรทัดฐานที่ทำให้เกิดความโปร่งใสและพัฒนาคุณภาพการตัดสินได้ไม่มากก็น้อยนะอ่าบิ๊กฮันว่างี้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการแถลงนะครับว่าอ่าทุกสิ่งทุกอย่างได้มีการพิจารณานะครับแล้วก็พบว่าคุณมิติไม่ได้พูดข้อความดังกล่าวนะ กรรมการเนี่ยนะครับให้ใบแดงไม่ถูกต้องจึงส่งเรื่องให้คณะพิจารณาวินัยมารยาทก่อนที่มีมติลงโทษผู้ตัดสินนะครับลงโทษแบนสามสัปดาห์แล้วก็ไลน์แมนตรงนั้นเนี่ยอีกสามสัปดาห์ทั้งนี้ใบแดงของมิติยังคงอยู่เหมือนเดิมนะเขาไม่ได้ยกเลิกให้นะไม่สามารถเพิกถอนได้แต่คณะวินัยได้ลดโทษเหลือแบนหนึ่งนัดแล้วก็ไม่นับรวมกับนัดล่าสุดที่โดนแบนไปก่อนแล้วเนื่องจากเป็นความผิดเรื่องได้รับใบแดงแต่เข้าห้องแถลงข่าว ส่วนจังหวะที่รัชตะหมอรักษากองกลางชลบุรีเนี่ยดึงธนวัฒน์พิมโยธาแบ็กซ้ายเชียงรายฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินได้พิจารณาและสรุปว่ารัชตะไม่ได้ทำฟาวล์เพราะเป็นการใช้มือเล่นตามปกติไม่ได้ส่งผลให้ธนวัฒน์ต้องล้มลงหรือเสียจังหวะในการเล่นก็เท่านั้นเลยนั่นเองนะครับอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ